เจอกัน 6 ยกนะครับ ก็ถือว่าเป็น อดีตแชมป์โลกของ WBO ครับรายนี้ช็อกโลกครับนี่ไปชิงได้ที่บ้านเขาเลยครับฟิลิปปินส์นะครับผึ้งหลวง วันนี้ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ WBO เอเชียแปซิฟิกนะครับนักมวยไทยด้วยกันนะครับแดงผึ้งหลวงน้ำเงินเพชรชุมพลนะครับ ขอบคุณโอสถสภาจำกัด เครื่องดื่ม M150 บริษัทมาการจำกัดโมโกะพญาแรดนะครับโดยคุณสมชายมณวิทยาการนะครับ บริษัทดีสิทธิชัย 2555 นะครับจำกัดชมพูคุสแฮ ห้างขยาตราใบห่อนะครับ โกมินโปรดักต์นะครับจำกัด เครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนอร์จี้นะครับรอยัลดีจำกัด แองโกไทยจำกัดนะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถแท็กเตอร์ ไคโอตินะครับ แมสซีเฟอร์กูสันนะครับ นี่เป็นยกแรกนะครับ นักมวยไทยด้วยกันทั้งคู่ เป็นการอุ่นเครื่อง WBO เอเชียแปซิฟิกนะครับฝ่ายแดงผึ้งหลวง ส.สิงห์อยู่ฝ่ายน้ำเงินเพชรชุมพล ส.วิเศษกิจนะครับนี่ถือว่าเป็นรายนี้เป็นรองแชมป์เวทีมวยราชดำเนินนะครับฝ่ายน้ำเงิน อย่าลืมนะครับย้ำบอกกันอีกครั้งว่าความยิ่งใหญ่ รายการมวยไทยอีกนัดหนึ่งครับที่เวทีมวยราชดำเนิน นั่นคือศึกวันทรงชัยบวกกับส.สมหมายในวันจันทร์ที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ คู่มวยที่แฟนมวยที่ว่าเป็นท่านต่อทั้งหลายแล้วโดนปราบไปเลยนะครับวันนั้นธนนชัยกับเสกสรรครับเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคู่เอกนำรายการแหมแต่ว่าไปแล้วในรายการนี้เอกทุกคู่ครับ ทักษิณเล็กเจอกับเพชรอู่ทอง ปิดท้ายด้วยขวัญโดมกับเด็ดขาดเปิดหัวด้วยแสงมณีกับเพชรลำสิน
ในวันที่ 30 นะครับคล้ายวันเกิดของโปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบันเปิดหัวนี่ไม่ต้องดูอะไรเลยแสงมณีกับเพชรลำสินคู่นี้นี่คาใจกันมาจากใต้นี่
นี่หลายคน แพ้ชนะกันได้แบบ
นี่มาลุ้นกันวันที่ 30 แล้วก็มาดูคู่นี้นะครับอดีตแชมป์โลกนะครับผึ้งหลวง ส.สิงห์อยู่ วันนี้ต่อยกับเพชรชุมพลนะครับส.วิเศษกิจอุ่นเครื่องด้วยอุ่นเครื่อง วันนี้ก็ทาง M150 นะครับพิชิตโลกวันทรงชัย วันนี้ต่อยที่มัธยมนะครับวัดธาตุทองวัดธาตุทอง
ในห้างเชิดชัยยังบอกว่ายังเหมือนเดิมนะน็อกใน 5,000 บาท
ในห้างนี่ถ้ามีมวยที่ไหนในห้างจะต้องไปถึงที่นั่น วันนี้เสือ11ตัวนะครับมาด้วยแล้วก็อิสระอัครประชานะครับลูกชายของในห้างตีนะครับประสิทธิ์อัครประชาวันนี้จากยำทันสุรุทวันหนักตราใบห่อวันนี้มอบไปแล้วด้วยนะครับอีก 3,000
และคู่นี้ห้องอาหารครัวสลายล่ะมอบเช่นเดียวกัน
อีก 3,000 ปอแก้วนาโนสารสกัดอินทรีย์ของคุณเก่ง
ฮะ
ตลอดเลยที่ไหนก็ไปด้วย
ผึ้งหลวงนะครับฝ่ายแดง น้ำเงินเพชรชุมพลนักมวยไทยด้วยกันนะครับเป็นการอุ่นเครื่อง WBO นะครับเอเชียแปซิฟิกนะครับ ปลายยกแรก
มาดูว่า ธนนชัยไม่เคยถอยให้ใครเลยเสกสรร <laughs> วันที่ 30หมดยก ท่านผู้ชมครับผ่านมาแล้วนะครับยกหนึ่ง มาดูอดีตแชมป์โลกนะครับผึ้งหลวง วันนี้ชกกับเพชรชุมพลนะครับ แล้วก็30 เดือนนี้นะครับโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยก็เชิญชวนเลยนะครับวันที่30คู่โอ้โหต้องยอมรับ นรกแตกเลยนะครับคู่เอกมาดูว่าธนนชัยกับเสกสรรคนไม่ยอมคนอีกครั้งหนึ่งทักษิณเล็กกับเพชรอู่ทองขวัญโดมดาวโรจน์ชกกับเด็ดขาดคู่แรกโอ้โหหาดูยาก
แม่น่าจะบอกว่า
แสงมณีนะครับกับเพชรลำสิน
มันเอกทุกคู่ครับรายการวันที่30นี้นะวันทรงชัยบวกกับส.สมหมายนะครับยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นพี่น้องแฟนมวยครับต้องบอกต่อนะครับว่าความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่เวทีมวยราชดำเนินในวันที่30มีนาคมปลายเดือนนี้นะครับติดตามนะครับนัดยิ่งใหญ่นัดนี้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคนมวยนะครับ
บนเวทีนะครับ ทางผึ้งหลวงอดีตแชมป์โลก วันนี้ก็อุ่นเครื่องนะครับ6 ยกต่อย122 ปอนด์กับเพชรชุมพลนะครับส.วิเศษกิจ อ้าว วันนี้ก็โปรโมเตอร์นะครับ ยอดเยี่ยมขององค์กรมวยโลก5 ปีซ้อนๆนะครับโปรโมเตอร์หญิงคุณปริยกรนะครับรัตนสุบรรณ วันนี้ประธานหน่วยการจัดการแข่งขัน ประธานสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกสามารถมรุลีมนะครับ พร้อมทั้งวันนี้มีทั้ง คุณอนุชานะครับ บุรพชัยศรีวันนี้ก็ยังร่วมสนทนากันอยู่
เกมครับบนเวที เดินเดินผึ้งหลวงถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นการอุ่นเครื่อง WBO เอเชียแปซิฟิก น้ำเงินเพชรชุมพล ขวาตรง รายนี้ถือว่าไปช็อกโลกมานะครับไปแย่งเข็มขัดมาได้จากฟิลิปปินส์นะครับ นี่
น้อยคนนะครับที่จะไป ล้วงของงูเขียวถึงประเทศฟิลิปปินส์แต่ว่าผึ้งหลวงนี่ทำมาแล้ว คว้าแชมป์โลกมาแล้วด้วย
สายยับ เพชรชุมพล ถึงแม้จะเป็นรุ่นน้องแต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีนะครับ ไปแบบสบายๆนี่ครับซ้ายตรงลำตัว ต่อยต่ำไปหรือเปล่ากรรมการเตือนหน่อย สูงหน่อยสูงหน่อยสูงนิดนึง
กรรมการพิชิตวงศ์ปรเมศนะครับ เอา มาดูซ้ายของเพชรชุมพลนะครับในเรื่องกระดูกชั่วโมงบินแบบมวยไทยไม่ได้เป็นรอง ประสบการณ์เยอะ เอ้ามาเจอกับอดีตแชมป์โลกผึ้งหลวง ต่อยขวาล่างซ้ายบนเอ้าสั้นเอ้าโดนซ้ายของ เอ้าเพชรชุมพลอีกทีนึง
มวยซ้ายกับมวยขวาเจอกันแล้วมันดูน่ารักเนียนตาดีนะมาซ้ายตรงลูกนี้
โอ้ ไม่ถอยนะครับทางเพชรชุมพลเอ้าซ้ายอีกหมัดหนึ่ง มาลองของนะครับผึ้งหลวงลองของ
มา เข้าจุดโฟกัสก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับหลับ ปลายยก เดินอัปคัตฮุกสวนคืนด้วยซ้ายเพชรชุมพล
โอ้โห
หมดยกครับหมดยก
ที่ชนะขอเรียนเชิญมาชูมือด้วยนะครับ
ยก3นะครับ ผึ้งหลวงแดง เพชรชุมพลน้ำเงิน อดีตแชมป์โลกของ WBO นะครับ สมาคมมวยโลก ไม่ได้เกรงกลัว พูดถึงกระดูกมวยไทยนี่ก็โชคโชนนะครับเพชรชุมพล
อ้าว
หัวชนหรือเปล่า
ชนโอ้
นี่ครับก็เลยถือว่ามารยาทดีด้วยกันทั้งคู่นะ
วันนี้มาที่เขตทวีวัฒนาที่นี่แล้วโอ้โหเห็นนักมวยเก่าๆเยอะนะ ที่นี่นี่ดงนักมวยเหมือนกันนะครับ เอารัวแล้วรัวแล้วเอา เพชรชุมพลเอาให้ต่อยมาเลยต่อยมาเลยต่อยมาเลยวันนี้เสือ11ตัวนี่นางอยู่ข้างนะครับรอที่จะมอบเอามาดินพรมาทานเอาคงสลายก็มอบเหมือนกัน ในห้างประสิทธิ์อัครประชานะครับจากยาบรรเทาฤทธิ์สุรุนทวารหนักตราใบหอ วันนี้คุณ
หัวกรรมการเตือนหัวนะครับ นี่ซ้ายกับขวาเนี่ยดูต่อยแล้วมันเนียนตาดีนะครับ พูดถึงกระดูกมวยทางด้านฝ่ายเพชรชุมพลนี่มวยไทยนี่ชกมาเยอะนะครับโชคโชน นี่ครับซ้ายตรง ซ้ายกับขวาน่ารักน่ารักทั้งคู่ฮุกขวาจั่วลม เกี่ยวคอว่าใหม่ครับขยับเดินเพชรชุมพล ออกไปเรื่อยครับผึ้งหลวง อดีตแชมป์โลก WBO
มา
สมาคมมวยโลกนี่ผึ้งหลวงชกโลกมาแล้วนะครับ
พูดแต่ว่าจริงๆแล้วอดีตแชมป์โลกนี่ต้องโชว์ฟอร์มให้เด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับน็อกได้น็อกเลยไม่ต้องเลี้ยงเอ้าสายของเพชรชุมพล โอ้ไม่กลัวอดีตโอ้ขวาอีกหมัดหนึ่งอ้าว
ก็ถือว่ามารยาทดีทั้งคู่นะ
อย่างกันฟันอย่างกันฟัน
ยังกันฟันหลุด
อย่างกันฟันหลุด
ให้เวลา
ผึ้งหลวงไม่เห็นนะครับคือตามมาเคาะอีกหมัดหนึ่ง
เล่นกันไปที่ลิ้นปี่เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ยังกันฟันว่าต่อครับใส่ต่อเอาใหม่ใส่กันใหม่ เดินเพชรชุมพล มา เหนียวเหนียวเหมือนกันครับรายนี้ดูครับซ้ายตรงปลายยก ช่วงปลายยก มาหมัดจรวด 1-2 ผึ้งหลวง มาหมัดขวาตรง ว่ากันต่อหมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับยกที่ผ่านมาของอดีตแชมป์โลกนะครับผึ้งหลวง น้ำเงินก็คือเพชรชุมพลนะครับส.วิเศษกิจ
ยกที่4นะครับ แม่มีอัดฉีดเยอะเหลือเกินนะ อยากจะดูว่าใครน็อกใครนะครับ เพชรชุมพล คุณสมิงขาวฉีดยา 30,000 นะ
30,000เนี่ย
อ๋อ
ไม่ไปผมไม่ได้ฉีดเพราะผมไปเอาจากสปอนเซอร์ที่หลายๆคนงานเขาบอกรวม
นึกว่าฉีดยาเอง
ไม่รวมตัวมอบรวมตัวมอบแม้กระทั่งกาแฟเฉลิมพลนะครับมาลาคำนี่กล่องสีแดงก็บอกมอบด้วยกาแฟเฉลิมพล
ในห้างเชิดชัยนั่งอยู่ข้างๆนี่ด้วยบอกเอามอบไปน็อกได้จัดไป เอาบนเวทีนะครับ ตอนนี้เลย ขยับเปิดเกมเลยมีรางวัลเยอะแยะ เพชรชุมพลแต่ว่าผึ้งหลวงแม่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเอาขยับเดินบ้างครับผึ้งหลวง ขอบคุณกันอีกครั้งครับบริษัทมาการจำกัดโมโกะพยาแรดนะครับโดยคุณสมชายมณวิทยาการ เครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้นะครับออเยนดีจำกัด ปุ๋ยแทนคุณนะครับวัคซีนพืชบวกจัดจ้านนะครับ กอแก้วมาโนครับสารสกัดอินทรีย์ พร้อมทั้ง M150 นะครับไม่มีลิมิตชีวิตเกิน100 M150 โอสถสภานะครับ
มาดูคู่นี้นะครับน็อกได้หรือไม่ได้โอ้โหโดนขวากับซ้ายคนละหมัดแรกเลยนะครับขวาผึ้งหลวงซ้ายของเพชรชุมพล เพชรชุมพลไม่กลัวเลยซ้ายเข้าไปอีก ยามบวกและบุกหน้าตาแดงเหมือนกันนะครับ มาดูว่าเอาอยู่หรือไม่อยู่ วันนี้ก็ในศึก M150 นะครับพิชิตโลกวันทรงชัยนี่
ซึ่งวันนี้ทำการถ่ายทอดสดที่เวทีมวยชั่วคราวลานกีฬาโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองนะครับพระโขนง นี่เป็นคู่ของผึ้งหลวงกับเพชรชุมพลนะครับนักมวยไทยด้วยกันเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ ยกนี้เป็นยกที่ 4แล้วก็ลองย้ำบอกกันบ่อยๆอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันจันทร์ที่ 30 มีนาคมนี้พบกับความยิ่งใหญ่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ วันทรงชัยบวกกับสสมหมายนะครับ เสกสรรธนนชัยธนนชัยเสกสรรใครนอกใครครับติดตามอีกครั้งหนึ่งครับวันที่ 30 นี้เอกทุกคู่ครับ เปิดหัวด้วยแสงมณีกับเพชรลำสินปิดท้ายรายการด้วยขวัญโดมกับเด็ดขาดนะครับ หมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าของยกที่ผ่านมานะครับ อดีตแชมป์โลกผึ้งหลวงกับทางเพชรชุมพลส.วิเศษกิจน้ำเงิน มาสู้กันต่อนะครับในยก 5คู่นี้ต่อย 6 ยกนะครับน็อกได้หรือไม่ได้ทำได้หรือไม่ได้นะครับ ผึ้งหลวงแดงแล้วก็เพชรชุมพลน้ำเงินอ้าว แลกแล้ว ยกนี้ยก 5อ้าว วันนี้ต่อยที่ โรงเรียนนะครับ มัธยมวัดท่าทอง นี่ อยู่พระโขนงนะครับอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ริมถนนนะครับ เป็นโรงเรียนที่ นานแล้วก็ นักเรียนเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะครับนักเรียนเก่งๆที่กีตะมวยไทยเรียนรู้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเรียนรู้ได้เยอะมากๆเลย ยกนี้ยก5ยกหน้ายก6เอ้า นอกได้หรือไม่ได้นะครับเพชรชุมพลก็สู้เอ้าโดนหมัดปืนกลนี่ต่อยแล้วนะครับรวดเร็วแล้ว เร่งแล้วนะครับเบียดติดไปก่อนกะให้เปิดหน้าลอยตาเมื่อไรแล้วจะจ้วงเลยทีเดียว ยังน็อกไม่ได้ เพชรชุมพลต่อยล่างไปทีนึงเอ้าโอ้โหขอบกางเกงขอบกางเกงเอ้า แกก็สู้นะครับสู้ตลอดเลยทีเดียวเพชรชุมพล ส.วิเศษกิจน้ำเงิน แกไม่ได้เกรงกลัว อดีตแชมป์โลกเลยนะครับของผึ้งหลวง นักมวยบางทีบางครั้งเนี่ยที่บอกว่าเกิดว่าเรือเวทีไปแล้วนะครับไม่ได้ต่อยไปติดไปต่อแล้วเนี่ยพละกำลังหรือว่าพลังหมัดนี่จะไม่หนักเหมือนก่อนๆที่กำลังฮอตๆด้วยนะครับ
นี่ในช่วงปลายยกนะครับ หมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับก็ผ่านมา5ยกวันนี้ต่อย6ยกนะครับ ยกที่ผ่านมาก็ทำท่าจะเร่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางเพชรชุมพลก็สู้ตลอดซ้ายแล้วก็ อัดมาตลอดเหมือนกัน
นี่เป็นถือว่าเป็นยกสุดท้ายนะครับ โดนเยอะเหมือนกันครับแต่ไม่มีอาการนะครับเพชรชุมพล ถือว่าประสบการณ์ในการชกมวยไทยนี่โชคโชนนะครับ ครับขอบคุณกันอีกครั้งนะครับบริษัทโอสถสภาจำกัด M150 นะครับ บริษัทแองโกไทยจำกัดนะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถแท็กเตอร์ไคโอตินะครับแมสซีเฟอร์กูสันนะครับ ปุ๋ยแทนคุณครับวัคซีนพืชบวกจัดจ้าน เกาะแก้วมโนสารสกัดอินทรีย์นะครับ บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดยาดมเชงเชงนะครับ พร้อมทั้งห้องอาหารครัวคุณสาหร่ายนะครับ ต้องนับเลยครับลูกนี้ โอ้10เลยนะครับ ก็เป็นนั้นว่า ผึ้งหลวงก็เป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่6นะครับยกสุดท้าย หลังจากที่ขับเคี่ยวกันมาแล้วว่าสนุกพอสมควรนะครับ พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา เป็นภาพช้าๆนะครับ ฝ่ายแดงผึ้งหลวงฝ่ายน้ำเงินเพชรชุมพลนะครับ เปี้ยงเข้าไปครับซ้ายเม็ด
ท่านผู้ชมครับ เมื่อชกครบยกกรรมการชูมือนะครับผึ้งหลวง ส.สิงห์อยู่เป็นผู้ชนะคะแนนนะครับ